สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านต้องการด่วนคนดูแลสวนที่ชลบุรีสองตำแหน่ง เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะเขาเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นปั๊มน้ำมันเชลล์นะเดี๋ยวจะให้ดู รายละเอียดเพิ่มเติมว่ามีอะไรบ้าง งานที่ทำ รายละเอียดของงานก็คือ หนึ่ง ดูแลตัดกิ่งรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยหญ้าต้นไม้สวนหย่อมในปั๊มน้ำมันเชลล์ที่หนองรีทั้งสองสาขา สอง ดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องจักรสำหรับการดูแลสวนให้ใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอ คุณสมบัติของผู้สมัคร หนึ่ง มีความอดทนขยันซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายและข้อสองคือประสบการณ์ด้านการดูแลสวนไม้ประดับ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ สวัสดิการมีอะไรบ้างนะครับให้ดูสวัสดิการในภาพรวมของบริษัท บางตำแหน่งอาจจะได้บางเรื่องแต่ผมขอนำเสนอให้ท่านฟังก่อนนะส่วน จะได้รับอะไรบ้างท่านก็โทรศัพท์สอบถามดูก่อนนะครับ ค่าเชียร์ขาย Incentive นะครับ ต่อไปเป็นเบี้ยขยันปรับค่าจ้างประจำปี ทุนการศึกษาบุตรพนักงานเงินช่วยเหลือกรณีสมรสรับขวัญบุตร เงินช่วยเหลือกรณีมรณกรรมส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่มของบริษัทชุดฟอร์มพนักงาน งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีวันหยุดพักผ่อนประจำปีกองทุนประกันสังคม กองทุนเงินทดแทนอบรมพัฒนาศักยภาพตลอดทั้งปี ค่าที่พักกรณีทำงานต่างจังหวัด กองทุนฉุกเฉินสำหรับพนักงานบางตำแหน่ง เงินประจำตำแหน่งบางตำแหน่งบ้านพักพนักงาน บางตำแหน่งนะ สร้างโอกาสนะครับในการสร้างความสำเร็จในชีวิตนะสโลแกนเขานะครับต่อไป ติดต่ออย่างไรนะ เดี๋ยวท่านดูนะครับ ฝ่ายสรรหาบุคลากรห้างหุ้นส่วนจำกัดวรัตยาบริการปั๊มเชลหนองรีขาออกชลบุรี หกสิบสามทับ สองสิบ หมู่เจ็ดถนนชลบุรีบ้านบึง ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีสองศูนย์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  โทรศัพท์สอบถามได้ครับมีเบอร์ให้ด้วยนะศูนย์ สาม แปด หนึ่ง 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 หก เก้า สี่อีกครั้งนะศูนย์ สาม แปด หนึ่ง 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 หก เก้า สี่นะครับ สถานที่ปฏิบัติงานก็หนองรี อำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีนะ ก็สนใจเว็บไซต์ก็มีนะครับเว็บไซต์เขาก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วรัตกรุ๊ป ดอท คอม นะอีเมลก็มีนะครับวรัตกรุ๊ป underscore ศูนย์ห้านะครับ ทัชเมล ดอท จ็อบไทย ดอท คอม แอดไลน์ก็ได้นะที่ ไลน์ แอด เชลนะครับวรัตยานะนี่คือข้อมูลที่ท่านสามารถจะนำไปเพื่อติดต่อแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ หวังว่าจะได้รับ ทำงานทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ